สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับกับครูแบร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันนะครับเดี๋ยวครูจะมีคลิปนะครับเป็นคลิปภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับและเดี๋ยวครูจะมีคำถามนะครับ เป็นแบบฝึกหัด นะครับเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจ ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำ นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวิดีโอแนะนำกันก่อนเลยค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับคำว่าประวัติศาสตร์กันก่อน ประวัติศาสตร์ คือการศึกษาเรื่องราวของคน จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำ ตลอดจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่ส่งผลต่อมนุษย์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกได้เป็น 3 สมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยกึ่งประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ โดยใช้ตัวอักษรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัย ด้วยเหตุนี้ การเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ จึงเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ขึ้นอยู่กับว่า สังคมใดมีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสารก่อน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่คนยังไม่มีตัวอักษรใช้ การศึกษาเรื่องราวหรือกิจกรรมของคนในอดีต จึงต้องศึกษาจากข้อมูลทางด้านโบราณคดี ธรณีวิทยา และมนุษยวิทยาแทน หลักฐานที่ใช้ในการศึกษา เช่น จากเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ ภาพเขียนสีบนเพิงผา การตั้งถิ่นฐาน รวมทั้งการฝังศพ ตัวอย่างของมนุษย์ในยุคนี้ เช่น มนุษย์โคมันยอง มนุษย์ชวา มนุษย์ปักกิ่ง ชุมชนบ้านเชียง สมัยกึ่งประวัติศาสตร์ เป็นยุคสมัยที่คนในสังคมมีตัวอักษรใช้แล้ว แต่ตัวอักษรนั้นยังไม่มีผู้ใดอ่านออก เช่น จารึกที่พบในเมืองฮาราปา และเมืองโมเฮนโจดาโร ประเทศปากีสถาน สมัยประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้ว และคนในปัจจุบันสามารถอ่านออกและเข้าใจความหมาย มนุษย์รู้จักการบันทึกเรื่องราวโดยใช้ตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกไว้บนกระดาษ ผ้า กระดูกสัตว์ หรือบนแผ่นหิน
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสั้นแนะนำยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันนะคะ
สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนดั้งเดิมก่อนที่จะมีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้น มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้เราเรียกว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เป็นไงบ้างลูก เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดูเขาลำบากนะคะ ต้องหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในถ้ำ แล้วยังต้องอพยพเร่ร่อนตามฝูงสัตว์อีกด้วย แต่เอ๊ะแม่คะ ทำไมพ่อถึงใช้คำว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยล่ะคะ
แล้วจอยรู้จักความหมายของประวัติศาสตร์หรือยังล่ะลูก
ประวัติศาสตร์ก็หมายถึงการเรียนรู้เรื่องราวของผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ เมื่อเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน นักประวัติศาสตร์จึงได้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคสมัย เพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ยังใช้เกณฑ์ในการแบ่งอีกด้วยนะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงสมัยที่ผู้คนในสังคมนั้นยังไม่มีตัวหนังสือใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ
ใช่แล้วจ้ะ และนอกจากนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกเป็นสองยุคอีกด้วย นั่นก็คือ ยุคหินกับยุคโลหะจ้ะ
แล้วทำไมถึงเรียกว่ายุคหิน ยุคโลหะคะ
เพราะมนุษย์ในยุคหินใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆและอยู่ไม่เป็นที่ จะเร่ร่อนไปยังบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ดำรงชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติเก็บของป่าล่าสัตว์
คงใช้หินเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นจอยพอจะเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเพราะอะไรถึงเรียกยุคต่อมาว่ายุคโลหะ
ลูกเข้าใจว่ายังไงล่ะจ๊ะ
จอยคิดว่ามนุษย์ยุคโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก มนุษย์ยุคโลหะในระยะเริ่มแรกได้มีการนำเอาทองแดง ดีบุก มาใช้เพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ อาวุธ และเครื่องประดับ นอกจากนี้ยังมีพัฒนาการมากขึ้น เริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้จากการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับเหล่านี้
นอกจากนี้นะลูก เรายังสามารถศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืชซากสัตว์และภาพเขียนจากผนังถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัย
จอยพอจะเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะค่ะ
และก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมัยประวัติศาสตร์นั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ
แผ่นดินไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทำให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว และได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ โดยรวมกันเป็นหมู่บ้าน ชุมชน เมือง และเจริญรุ่งเรืองเป็นแว่นแคว้น หรืออาณาจักร แล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรของคนไทย
เอ ถ้าเริ่มเป็นอาณาจักรของคนไทย ก็ต้องเป็นอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูก ประเทศไทยเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทย หรือที่เรียกว่า ลายสือไทยนี่เองจ้ะ
แล้วจอยรู้ไหมลูกว่าหลักฐานที่แสดงการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของไทยคืออะไร
เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือ ตัวอักษรหรือตัวหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นยุคสมัยของประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นสองสมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองยุคก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผู้คนในสังคมยังไม่มีตัวหนังสือใช้ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้น ผู้คนในสังคมรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะ นอกจากนี้การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ในสังคม เป็นเกณฑ์การแบ่ง ชุมชนที่ไม่มีตัวอักษรใช้ เรียกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน บางชุมชนที่มีตัวอักษรใช้แล้ว จึงเรียกว่า สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย เริ่มในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ในช่วงระหว่างพุทธศักราช 1101 ถึง 1200 ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ที่ดินแดนไทยค่ะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์มีความแตกต่างกันอย่างไร การศึกษาเรื่องราวในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ไม่มีการบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษร จึงต้องอาศัยหลักฐานจากเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในสมัยนั้น